ค่300,000กว่าบาท นานๆจะมาที และแน่นอนมาไวไปไวนะครับ จองด่วนครับ Toyota Altis 1.8e ปี 2017 นะครับ รีบมาด่วนเลยคันนี้สีขาวมุก สวยๆ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับอิดนะครับ ช่องอิดอัลติสมือสองนะครับ เทปคลิปนี้เป็นคลิปที่2แล้วนะครับ วันนี้นะครับก็พอดีมีหลังไมค์มานะครับ ว่า มีอัลติสมือสองนะครับ ที่ราคาประมาณ 300,000กว่าหรือเปล่านะครับ มีนะครับ ย้ำนะครับอัลติสราคา 300,000กว่ามีนะครับ เดี๋ยววันนี้อิดจะพาไปดูนะว่าคันที่อิดแนะนำนะครับ จะเป็นอัลติสตัวไหน แต่ว่าอิดจะบอกว่าอย่างแรกนะครับ วิธีเดินทางมาหาอิดเนาะเดี๋ยวอิดจะดูแลให้ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับ ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่นะครับ อยู่ที่สุวินทวงศ์46 นะครับ เดินทางง่ายเลยเพราะว่าอยู่ติดถนนสุวินทวงศ์เลยนะครับ หาง่ายๆนะครับ ก่อนเข้ามานะครับก็จะมี ไทยพลัสเนาะก็เป็นที่ car service นะครับ บริการเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยางน้ำมันเครื่องนะครับ เบรก แบตเตอรี่ ช่วงล่างรวมถึงการตั้งศูนย์อยู่ข้างหน้านะครับ คือไทยพลัสเนี่ยก็เป็นของเพชรยนต์นั่นแหละทำให้คุณมั่นใจได้เลยว่าการซื้อรถยนต์กับเพชรยนต์นะครับเนี่ย ได้รับการตรวจเช็คเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็คยางน้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างและการตั้งศูนย์จากไทยพลัสนะครับ เพิ่มความปลอดภัยเวลาซื้อปุ๊บทำให้ลดปัญหาการจุกจิกนะครับ ไม่ต้องไป ซ่อมเนาะไม่ต้องไปเพิ่มตังอะไรในการซ่อมนะครับรถเนี่ยเช็คแล้วใช้ได้มากกว่านั้นนะรถทุกคันของเพชรยนต์นะครับ ได้รับการตรวจเช็คสภาพนะครับ ตามมาตรฐานเยอรมนีนะ ย้ำนะเยอรมนีนะมาตรฐานยุโรปเลย 215 จุด 200 กว่าจุดเลยนะครับ เวลาที่เราตรวจเช็คเนี่ย เราจะเช็คให้ทั้งไม่ว่าจะเป็น body ตัวถังภายนอก สีต่างๆนะครับ การตกแต่งนะครับ รวมทั้งภายในด้วยนะครับ นอกจากนั้นที่เราจะเช็คก็เราจะเช็คช่วงล่างนะครับ ระบบเกียร์นะครับ ระบบเบรกแล้วก็ล้อต่างๆนะครับ ตอนนี้อีกก็กำลังเดินหารถอยู่นะครับ ก็คันที่แนะนำเนาะ300,000กว่านะครับ อยากมีคัมรี่เออไม่ใช่ขอโทษครับ อยากมีอัลติสราคา 300,000กว่า ก็สำหรับคนนะครับที่กำลังบุกทุกท่านนะครับ ที่กำลังมองหา รถครอบครัว ขนาดกลางนะครับ คือ ผมก็แนะนำเลยอัลติสเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ คือไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับอัลติสมีทั้งรุ่นที่เป็น ไฮบริดกับรุ่นที่เป็นเบนซินนะครับ ถ้ารุ่นไฮบริดก็จะราคาเพิ่มขึ้นมาหน่อย วันนี้ที่เรามาแนะนำนะครับ ตามคำขอจากผู้ชมทางบ้านเลยนะครับ ก็เป็นอัลติสนะครับ รุ่นที่ราคา 300,000 กว่านะครับ คันนี้นะครับ 796 คันนี้ 300,000 กว่า 300,000 เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูสคบให้ ตามสคบเลยครับ 369000 นะครับ ผ่อนต่อเดือนนะครับ แค่ประมาณ 5-6 พันเท่านั้นเองนะครับ แค่ 5-6 พันเท่านั้นเอง เพราะว่าเรานะครับเพชรยนต์เนี่ย ได้ดอกเบี้ยต่ำ เราทำธุรกิจมาทั้งหมด20 กว่าปีละ 23 ปีนะครับ เกิน 2 ทศวรรษเนาะเข้าทศวรรษที่ 3 มีเครดิตกับสถาบันการเงินนะครับ ที่เรามีเครดิตได้เพราะว่า ตอนนี้เราขยายเป็น 3 สาขาละ จากการที่เรายึดมั่นในสโลแกนของเราคือ driven by trust นะครับ ก็คือเรา ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ เพชรยนต์ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ เพราะความไว้วางใจจากคุณลูกค้าทุกท่าน เกิดการซื้อซ้ำนะครับ รถเนี่ยคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยก็บอกคนอื่นต่อบอกต่อนะครับ แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ จนตอนนี้เราสามารถขยายมา 3 สาขา มีรถในสต็อกทั้งหมดเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับ ที่เฉพาะที่สาขาสุวินทวงศ์อย่างเดียวเนี่ยนะครับ ก็ 300 กว่าคันแล้ว ถ้าทั้งหมดเลยรวมที่สาขาที่เสรีไทยนะครับ อีก 2 สาขาเนี่ย ก็เป็นทั้งหมดมีสต็อกรถ 500 คัน ซึ่งเราซื้อเงินสดทุกคัน ขอโทษถ้าเกิดมีเสียงแตรรถ 10 ล้อดังครับ อย่างที่บอกสาขาใหญ่สำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์ 46 ติดถนนใหญ่เลย แล้วอย่างถ้าใครที่เคยวิ่งขับมาแถวสุวินทวงศ์จะทราบว่า รถ 10 ล้อเยอะ แล้ววิ่งกันเร็วมากๆ คันเมื่อกี้คงเป็นเสียงแตรถ้าเกิดเสียงดังเข้ามาเรารบกวนผมอิดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับอ่ะกลับเข้าเรื่อง อย่างที่สาขา 3 เนี่ย แล้วทุกสาขาเลยดีกว่า เพชรยนต์ซื้อเงินสดนะครับ ซื้อที่เป็นของเพชรยนต์เองไม่ได้ไปเช่าเต็นท์ นะครับ ไม่ได้เช่าเต็นท์อยู่นะครับ เป็นการธุรกิจที่สร้างคานตึกปูนเนี่ยเป็นถาวรเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็มีการขยายตัวด้วย เพราะเราอ่ะ ธุรกิจเราขยายตัวเรื่อยๆ แม้ว่าเศรษฐกิจตอนนี้อย่างที่คนก็ทราบใช่ไหมครับ แย่นะ เศรษฐกิจแย่จริงๆเลย กระทบไปโดยในวงกว้างเลย ซึ่งอันนี้ก็อีกก็ขอแสดงความเสียใจนะ ใครที่โดนเศรษฐกิจกระทบนะ แต่ขออย่างที่ว่าไง ของดีอ่ะมันก็ยังอยู่ได้ด้วยคุณภาพที่รักษา เพชรยนต์ก็เลยรักษาคุณภาพแบบนั้นไว้ตลอด นะครับ จุดเด่นของการซื้อรถจากเพชรยนต์ก็คือ รถทุกคันนะครับ เพชรยนต์เนี่ยซื้อเงินสดนะครับ เข้ามาอยู่ในคลังของเพชรยนต์ ทุกคันนะครับ เราตรวจสอบแล้วว่าจะต้องไม่มีการชนหนักนะครับ ไม่มีการพลิกคว่ำใด ๆนะครับ ซึ่งอันนี้เราสามารถที่จะตรวจสอบได้จากตัวโครงสร้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตะเข็บเม็ดอาร์คหรือว่าเบ้าโช้คนะครับ หรือว่าสีต่างๆเนี่ยสามารถเช็คได้เลย เวลาที่คุณลูกค้าเนี่ย ซื้อรถมือสองเนาะ ต่อให้ไม่ได้ซื้อกับอิฐเนาะซื้อกับอะไรกับที่ไหนก็แล้วแต่ อยากให้คุณลูกค้าได้เช็คละเอียดละเอียดนะครับ ซึ่งจุดเนี้ยเพชรยนต์น่ะเช็คมาให้ละเอียดอยู่แล้ว ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำใด ๆนะครับ เล่มทะเบียนเนี่ยไม่มีการชำรุดหรือสูญหาย รถทุกคันนะครับ เป็นรถมือเดียว ก็คือมามือสองที่เพชรยนต์นี่เอง มือเดียวมาทุกคัน เพราะฉะนั้นมีแหล่งที่มาที่ไปนะครับ มีแหล่งที่มาของผู้ซื้อ คันแรกคนแรกนะครับ ชัดเจน ปลอดภัยอันนี้คือมีผลทางด้านกฎหมายเนาะ นอกจากนั้นนะครับรถจะต้องไม่จมน้ำสังเกตได้จากการที่มันไม่มีสนิมเลยนะครับ ไม่ว่าจะช่วงแถวคันเบรกคันเร่งอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าตรงซุ้มล้ออะไรต่างๆนะครับ เนี่ยไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำแล้วไมล์ต้องเป็นไมล์แท้ นะครับ ไม่มีการกรอไมล์ นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ สีต้องเป็นสีเดิมๆแต่เราสามารถมาดูแลรักษาได้แต่สีเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนสีใดๆทั้งสิ้น วันนี้นะครับที่อิดโชว์ให้ดูนะครับ เพราะว่ามีคุณลูกค้าทักมาอยากให้โชว์รถที่อัลติสนะครับ เพราะอยากได้รถครอบครัวขนาดกลาง ครอบครัวเขาขยายใหญ่ขึ้นไง อยากได้300,000กว่า เลยอยากให้อิดอ่ะพามาดูให้หน่อย คันนี้นะครับเป็นรถสีขาวมุกนะครับ และทะเบียนนะครับ 796 นะครับ ปี 2017 นะครับ Toyota Altis ปี 2017 ผ่อนต่อเดือนเนี่ยเราสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ โดยที่ฟรีดาวน์นะที่นี่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพเลยนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นข้อดีนะสำหรับคนที่ 1 ไม่มีเงินก้อนมาดาวน์นะครับ 2 หรือคนที่อยากจะเก็บ เงินสดไว้กับตัวเนาะเป็นกระแสเงินสดนะครับ เพื่อว่าเผื่อจะใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เรา และก็กลัวว่าถ้าไฟแนนซ์จะดอกแพงไหมจะบอกว่าที่นี่ได้ดอกต่ำครับ อย่างที่บอกเรามีเครดิตที่ดีกับสถาบันการเงินมากกว่า 10 สถาบันเลย ที่สำคัญเราได้รางวัลด้วยนะ เกี่ยวกับสถาบันการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถ ผ่อนรถนะครับแค่ 5-6 พันเองนะครับ ในดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าชาวบ้านเขาเลยนะครับ คันนี้ผลิตปี 2017 ราคา 369,000 บาทนะครับ เลขไมล์คันนี้ก็ 200,000 กว่า กับเทียบกับปี 2017 เนาะก็เกือบ ก็ประมาณ 8 ปีเนาะคือไม่เยอะเลยนะครับ ไม่เยอะเลย เบาะเป็นแบบเบาะผ้ามีถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ มีเซ็นเซอร์ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกข้าง ล้อแม็กแม็ก 16 นิ้วนะครับ และมีกุญแจสำรอง โอเค ตอนนี้อีกจะเริ่ม แพนเข้าไปใกล้ ๆ ให้คุณลูกค้าได้ดูคันนี้ชัดๆนะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นดีไซน์แบบรุ่นปี 2017 เนาะยังไม่ได้ดีไซน์ใหม่ แต่ก็ไอเรื่องดีไซน์เนาะมันเป็นเรื่องสุนทรียะ เป็นความชอบของบุคคล บางคนเขายังชอบดีไซน์รุ่นนี้ เขาบอกว่ามันมีความหรู มีความแบบ เป็นผู้ใหญ่หน่อยนะครับ คือบางคนเขาไม่ชอบแนว ออกดีไซน์ใหม่ที่แบบดูสปอร์ตแต่อันนั้นคือจะเด็กที่ 30 กว่า แต่บางคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อย ต้องการรถที่มันดูแพงมัน ดูเป็นระดับบริหารด้วยนะครับ ก็ดีไซน์เนี้ยก็จะได้รับความนิยมนะครับ สีขาวมุกนะ แล้วก็มาพร้อมไฟแบบ multi-reflector นะครับ ล้อแม็กได้ไปเลยทั้ง 4 ล้อนะครับ ล้อแม็กแล้วก็ยางในอย่างที่บอก พอเพชรยนต์มีไทยพลัสเนาะไทยพลัสเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องยางอยู่แล้ว ตรวจสอบอยู่แล้วว่ายางอยู่ในคุณภาพที่ปลอดภัยต่อการใช้งานดิสเบรกมากับล้อเรียบร้อยนะครับ แม็กโตโยต้าแท้ แม็กเป็นใบพัดรมดำนะครับ มีสัญลักษณ์ Dual VVTi ของแท้ดั้งเดิมมาจากโตโยต้านะครับ อีกจะค่อยๆเดินไปรอบๆคันนะครับ ส่วนฝาที่เปิดกระโปรงที่เปิดประตูเนาะจะเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีคลิปด้วยโครเมียมนะครับ กระจกแท้จากโตโยต้านะครับ กระจกบานนี้ก็โตโยต้าเช่นกันนะครับ เราไปซูมดู อันนี้เป็นส่วนของล้อซ้ายหลังนะครับ ก็มีดิสเบรกครบ 4 ล้อเลยนะครับ ยางให้มาคุณภาพดีอย่างที่บอกนะครับ มาดูซูมล้อบ้างดีกว่า อันเนี้ยเพื่อเป็นการสังเกตนะครับ ว่ารถเนี่ยยังเดิมๆไหมนะครับ มีสนิมอะไรหรือเปล่า ซึ่งสังเกตนะไม่มีเนาะโอเค เรามาดูไฟท้ายนะครับ คันนี้นะ อย่างที่บอกไง แน่นอนซื้อรถมือสองมันไม่มีทางเหมือนมือหนึ่งหรอก แต่ว่าราคา 300,000 กว่าสำหรับ Toyota Altis เนี่ย มันถูกเกินครึ่งเขาไปอีกนะครับ ซึ่งคุณได้รถที่ใหญ่เลยอะ่ะ เป็นรถครอบครัวขนาดกลางก็จริง แต่ว่ามันใหญ่เลย เดี๋ยวอีกจะเปิดให้ดูเนาะ ตอนนี้อยากจะเดินโชว์รอบคันก่อนนะครับโอเค ไฟท้ายนะครับ เป็นแบบ multi-reflector นะ สวยงาม 1.8e มีเซ็นเซอร์หลังเรียบร้อยนะครับ แม็ก4ล้อ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในรถกันดีกว่า โอ้นี่ขนาดเปิดมานี่รู้ทันทีเลยนะ ว่าพื้นที่นะครับสำหรับคนขับนะครับ รวมทั้งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยกว้างขวางเลยนะครับ การปรับกระจกนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นแบบสตาร์ทแบบธรรมดานะครับ โอเค เดี๋ยวอีจะอีสูง 176 เนาะจะให้เห็นเลยนะว่าเข่าไม่ชนนะครับ คนสูง 176 180 เนี่ย ไม่มีปัญหาเลย อันนี้ไมค์ก็อย่างที่บอกไมค์แท้เนาะ200,000 กว่านะครับ202,000ต้นๆนะครับ ซึ่งถ้าคิดต่อปีแล้วของมอง 2017 อ่ะ ไม่ได้สูงเลย แล้วราคาเนี่ยมันจับต้องได้ไง แค่ 300,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับ มีโอเค มีจอนะครับ FM AM อะไรเรียบร้อยนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับ ตกแต่งเป็นแบบมีโลหะเป็น trim นะครับ สวยงาม เกียร์ automatic นะครับ เบาะนะครับคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าซึ่งจริงๆก็ดีกับเมืองไทยนะเพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อนการที่เบาะผ้าเนี่ยมันจะไม่อับเหงื่อค่อนข้างระบายความร้อนได้ดีทำให้เวลาที่เดินทางไกลเนาะ บางคนที่แบบเป็นคนขี้ร้อนไงก็จะรู้สึก สบายกว่านะเบาะหนังนะแล้วก็บำรุงรักษาก็ไม่ได้ยากเลย ตัวดีไซน์ข้างในก็จะมีตัดเพื่อความสปอร์ตเนาะจะเป็นอลูมิเนียมนะครับที่เหลือจะเป็นหนังสีดำ เห็นชัดๆเลยว่าฝั่งที่นั่ง ผู้โดยสารนะ กว้างขวางมากทีเดียวนะครับ เดี๋ยวอิดจะพาเข้าไปดูในที่นั่งด้านหลังบ้างดีกว่าว่ากว้างขนาดไหนแต่ก่อนจะเข้าไปเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดต่างๆนะครับว่างานเนี่ยเดิมๆเลยที่สำคัญนะไม่มีสนิมอะไรทั้งสิ้นตัวแผ่นเหล็กโตโยต้าตรง ที่เปิดประตูนะครับก็ยังชัดเจนนะครับ มาดูขนาดพื้นที่กันบ้างดีกว่า อย่างที่บอกนะครับอีสูง176ตอนนี้เบาะ คนขับนะครับคือถอยมาค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะครับ ก็ยังไม่ติดนะมีที่นะอยู่ข้างหน้านะประมาณเกือบคืบเลยนะครับ ข้างหลังผู้โดยสารแล้วก็มี สายสำหรับเสียบ USB นะครับ2จุดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ท้ายนะครับที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็จะเปิดบริเวณสัมภาระให้ดูนะครับ มีแผ่นผ้ากำมะหยี่สะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะครับ ยางให้มาเป็นยางอะไหล่ดันลอปนะครับขนาด16นิ้วนะครับสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้เช่นกันพร้อมแม่แรงนะครับส่วนซีล ยางมะพร้าวนะครับสีเปลือกไข่อ่อนก็ยังเห็นชัดอันนี้เป็นของเดิมแสดงว่ามันเป็นเดิมๆมาจากโรงงานเลยครับอย่างที่บอกว่าเพชรยนต์นะครับรถทุกคันเนี่ย จะต้อง เดิมๆสีเดิมไม่มีการปรับสีไมล์แท้ไม่มีการกอไมล์ ก่อนซื้อมาเช็คเรียบร้อยทุกคันว่า ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ใดๆนะครับ ไม่ได้กอไม้ไม่ได้ปรับสีใดๆทั้งสิ้นห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับให้ดูความ เนียบของงานนะครับถึงรถจะปี 2017 ให้ดูความเดิมของ วัสดุนะครับอย่างเช่นตัวฝากระโปรงเนาะ เห็นชัดมีโตโยต้านะครับ อีกจะค่อยๆไล่ลงไปนะครับไล่ไปเรื่อยๆอย่าง พวกรูตะเข็บ รูต่างๆรูระบายอากาศนะครับ คมชัดนะครับซีลเดิมจากโรงงานนะครับ แผ่นป้ายต่างๆที่มาจากโรงงานไม่ว่าจะเป็นมอก.ยังเห็นชัดเจนนะครับ โอเค ไล่มาถึงตรงนี้นะครับ เบ้าโช้คด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายของรถไม่มีรอยการเชื่อมใดๆ ตะเข็บเม็ดอาร์คยังชัดเจนนะครับ เป็นของเดิมๆจากโรงงาน ไม่ได้ผ่านอุบัติเหตุใดๆมาทั้งสิ้น ส่วนของคานหม้อน้ำนะครับ น็อตยังคงเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ไขจากการถูกชนหนักอะไรนะ ค่อยๆดูนะครับ เดี๋ยวอีกจะค่อยๆไล่ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้เห็นงานละเอียดละเอียดนะครับ ของตัวเครื่องนะ ตอนนี้ก็ไล่มาถึง เบ้าโช้คด้านขวานะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ ไม่มีการเชื่อมนะครับ ไม่มีการออกเหล็กอะไรทั้งสิ้นนะครับ รอยเพราะว่าเนี่ยรอยตะเข็บเม็ดอาร์คจากเดิมๆจากโรงงานยังเห็นชัดเจนเลย ตัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่ได้ถูกไขอะไรเลยนะครับ เครื่องปิดสนิทเรียบร้อยนะครับ ตัวเม็ดสีอะไรต่างๆ จากโรงงานเห็นเม็ดสีชมพูใช่ไหมครับ ก็ยัง เดิมๆเลย อย่างที่บอกรถทุกคันของเพชรยนต์ เราเน้นเดิมๆแล้วก็ไม่มีการปรับสี ไม่มีการกอใหม่ เพราะว่าคุณภาพนะมันเป็นสิ่งสำคัญ เรา รักษามานานนะครับ ไม่งั้นเพชรยนต์คงไม่สามารถที่จะขยายมา 3 สาขา ซื้อที่ดินซื้อรถในสต็อกตอนนี้มีทั้งหมด 500 กว่าคันนะครับที่แค่ที่สุวินทวงศ์46 ที่เดียวอ่ะ ก็ 300 กว่าคันแล้วนะครับ เพราะเราอ่ะยึดมั่นนะครับในความไว้วางใจของคุณลูกค้า ใครที่สนใจ Toyota Altis คันนี้นะครับ ปี 2017 ราคาเนี่ยแค่ 300,000 กว่าแล้ว 215 จุดนะครับ โดยบริษัทมาตรฐานเยอรมันอย่างชิค ระบบไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเกียร์ เบรก น้ำมันต่างๆนะครับ ผ่านการเช็คโดยช่างผู้ชำนาญการแบบมืออาชีพของ t r i p l u s นะครับ ซึ่งเป็นของเพชรยนต์เอง เช็คทั้งชิคและ t r i p l u s เรียบร้อย รถพร้อมใช้งาน ไม่ต้องมาจุกจิก ได้รถครอบครัวขนาดกลางไปใช้ ก็สามารถติดต่อมาที่อิดได้เลยนะครับ อิดจะให้ไลน์ไว้นะครับ itbox ihtbox นะครับ ihtbox แล้วก็เบอร์มือถือนะครับ 097 44 252 97 097 44 252 97 ทักมานะครับ เดี๋ยวอิดจะพามาดูรถแท้นะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ทักมาด่วนเลย เพราะว่าจะบอกว่ารถที่นี่นะ เพราะว่าหนึ่งราคาเนี่ย ดีเลย แล้วก็ที่สำคัญสภาพเนี่ย คุณภาพแบบ คุณลูกค้าทุกคนพร้อมใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวปัญหาไง เรารักษาชื่อเสียงของเราเช่นกันนะครับ ทักมาได้เลยรีบมาด่วนเพราะว่าอินเห็นแล้วรถสวยๆ ราคาสวยๆเนี่ยมาไวไปไวตลอดนะครับ รออยู่นะครับ